สวัสดีครับ มื้อนี้สิพาไปวัดป่าวังน้ำเย็น จังหวัดมหาสารคามครับ เดี๋ยวสิพาเบิ่งการเตรียมสถานที่ในพิธีเททองหล่อพระเกศครับ โดยจะจัดพิธีขึ้นในวันที่ 22 กรกฎาคม 2567 ครับ ที่วัดวังน้ำเย็น
พอเนาะ
ครับ และนี่ก็เป็นสถานที่นะครับ ใช้ในการจัดพิธีครับ ตอนนี้ก็ยังเป็นที่จอดรถของทางนักท่องเที่ยวที่มาวัดป่าวังน้ำเย็นครับ และตรงนี้ก็จะเป็นสถานที่ก่อสร้างพระนั่งเมืองที่มีความสูง 168 เมตรครับ เดี๋ยวจะพาย่างไปเบิ่งสถานที่ครับ ว่าตอนนี้ดำเนินการไปถึงใดแล้วครับ เดี๋ยวย่างไปเบิ่งเลยครับ
รอพอเนาะ
ที่มองเห็นเป็นเต็นท์ไกลๆ นั่นก็จะเป็นจุดศูนย์กลางของการก่อสร้างนะครับ ซึ่งพิธีก็จะจัดขึ้นตรงนั้นครับ นะครับ ก็จะมีเต็นท์ มีทั้งผู้เฒ่าผู้แก่เนาะ ทั้งพระภิกษุสงฆ์นั่นล่ะ เพิ่นก็ไปเตรียมสถานที่ครับ เนี่ย มื้อนี้รถก็สิหลายจักหน่อยนะครับ เพราะว่ามีทั้งนักท่องเที่ยว มีทั้งผู้มาเตรียมสถานที่เพื่อจัดงานเททองหล่อพระเกศพระนั่งเมืองครับ โดยช่วงนี้ก็ค่อนข้างมีฝนตกลงมาบ่อยครับ พื้นที่ก็อาจสิแฉะจักหน่อยครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ ก็เจ้าหน้าที่ก็กางเต็นท์ไว้โดยรอบแล้วครับ เป็นลักษณะตัวยูครับ แล้วก็มีตรงกลางนะครับ เป็นเต็นท์ประรำพิธีครับ ทราบว่าทางวัดป่าวังน้ำเย็นนะครับ ก็จะมีวัตถุมงคลให้สำหรับผู้ร่วมพิธีครับ
ยังเล่นฮิปฮอปอีโบ ขอบคุณครับ รอพอเนาะ
เนี่ยครับ ที่เห็นก็จะมีเจ้าหน้าที่กำลังติดตั้งระบบไฟนะครับ ซึ่งคาดว่าน่าจะแล้วเสร็จไปกว่า 70-80% แล้วล่ะครับ เท่าที่เห็นครับ หากมองไปด้านข้างก็จะเห็นรถเกรดนะครับ ที่ปรับดินแล้วก็อัดดินให้แน่นเพื่อที่จะให้รถสามารถเคลื่อนที่ได้โดยสะดวกครับ และนี่ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นที่ทำงานของกลุ่มช่างฝีมือนะครับ ซึ่งจะอยู่ข้างๆ กันครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ สวัสดีครับ